ยินดีต้อนรับสู่ช่อง USA Auto Car Review แหล่งรวมขององค์การรีวิวเครื่องจักรที่ล้ำสมัยที่สุด ยานยนต์ที่เร็วที่สุด และเทคโนโลยีการเคลื่อนที่ที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือยานพาหนะทางทหาร วันนี้เราขอพาคุณไปพบกับอาวุธที่ทรงพลังและทันสมัยที่สุดในโลกระบบ 1 2025 M20 Tactical Missile Launcher M20 เป็นแพลตฟอร์มขีปนาวุธเคลื่อนที่ที่ทันสมัยที่สุด ออกแบบมาเพื่อความเร็วความแม่นยำและการครอบงำสนามรบถูกติดตั้งบนแชสซีล้อขับเคลื่อน 6x6 ที่มีสมรรถนะดีที่สุดสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วในทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายหรือภูเขาทำให้ M20 เป็นระบบยิงขีปนาวุธที่คล่องตัวและยากต่อการตรวจจับที่สุดตัวหนึ่งในสนามรบยุคใหม่ ภายในระบบ M20 มีขีปนาวุธทางยุทธวิธีแบบเชื้อเพลิงแข็งจำนวน 2 ลูกที่สามารถยิงได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ด้วยระยะยิงสูงสุดถึง 280 กิโลเมตร M20 สามารถโจมตีเป้าหมายด้วยอานุภาพที่รุนแรงและแม่นยำที่สุด พร้อมหัวรบหลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็นระเบิดแรงสูงระเบิดเชื้อเพลิงอากาศ หรือหัวรบบุกทะลวงป้อมปราการครบทุกภารกิจในสนามรบ รุ่นปี 2025 มาพร้อมกับระบบควบคุมการยิงที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา ประกอบด้วยระบบเล็งดิจิทัลการเชื่อมต่อผ่านดาวเทียมแบบเรียลไทม์ การยิงอัตโนมัติและ AI ที่ช่วยในการวิเคราะห์เป้าหมาย ทำให้การติดตั้งและยิงขีปนาวุธสามารถทำได้ภายในเวลาไม่ถึง 10 นาทีถือเป็นระบบที่รวดเร็วและฉลาดที่สุดระบบหนึ่งในโลก ในเรื่องความปลอดภัย M20 ได้รับการออกแบบให้มีเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ห้องควบคุมปิดผนึกมีระบบกรองอากาศป้องกันนิวเคลียร์ เคมีและชีวภาพพร้อมทั้งระบบป้องกันตัวเองเช่นตัวปล่อยควันและเครื่องรบกวนเรดาร์ทุกอย่างถูกควบคุมด้วยระบบ AI ที่ทันสมัยที่สุด ด้านสมรรถนะตัวรถสามารถวิ่งได้ที่ความเร็วสูงสุด 85 กิโลเมตร ชั่วโมง และวิ่งได้ไกลถึง 800 กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง จึงเป็นระบบยิงขีปนาวุธที่คล่องตัวที่สุดระบบหนึ่ง ลูกเรือจำนวน 3 คนสามารถทำงานในห้องควบคุมที่มีระบบปรับอากาศ หน้าจอดิจิทัลและเครื่องมือตรวจสอบแบบเรียลไทม์ให้ความสะดวกสบายและปลอดภัยในทุกสถานการณ์ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ M20 รุ่นปี 2025 คือการขนส่งและติดตั้งที่ง่ายที่สุด สามารถบรรทุกขึ้นเครื่องบินขนส่งขนาดใหญ่ของทหาร หรือใส่ในตู้คอนเทนเนอร์มาตรฐาน reload หรือบรรจุขีปนาวุธใหม่สามารถทำได้อย่างรวดเร็วผ่านระบบเครนอัตโนมัติ ลดเวลารออย่างเห็นได้ชัด ระบบยังมาพร้อมกับการตรวจสอบแบบ AI ที่คอยดูแลสถานะการทำงานของตัวรถและระบบยิงแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถบำรุงรักษาและแก้ไขปัญหาได้ทันที เพิ่มความพร้อมรบอย่างต่อเนื่อง 2025 M20 Tactical Missile Launcher ถือเป็นผลงานวิศวกรรมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกยุทธวิธียุคใหม่ ซึ่งผสมผสานระหว่างความเร็ว ความแม่นยำ และความคล่องตัวไว้ในระบบเดียว เป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่ถูกออกแบบมาอย่างดีที่สุดในยุคนี้ แม้ว่า M20 จะไม่ใช่รถยนต์หรือรถสปอร์ตแต่ในฐานะที่มันเป็นเครื่องจักรที่ล้ำสมัย เราเชื่อว่าคุณควรได้รู้จักมันมากขึ้น เพราะเทคโนโลยีแบบนี้มักส่งต่อไปยังโลกของยานยนต์เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบการเคลื่อนที่ AI หรือระบบป้องกันล้ำสมัย หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด Subscribe ช่องของเรา USA Auto Car Review เพราะเรายังมีรีวิวของยานพาหนะที่เร็วที่สุด แรงที่สุดและดีที่สุดอีกมากมายรอคุณอยู่